สวัสดีจากโปแลนด์ทุกคนค่ะ วันนี้เมนูอะไรเรามาดูกัน วันนี้ขอเป็นเมนูขนมปังชุบไข่ทอดแล้วกันนะคะ เมนูนี้โคตรยาก ละลายความเย็นก่อน นี่ใช่นะขนมปังตัวนี้นะวันนี้ ขนมปังธรรมดา ขนมปังที่มีใช้ทำขนมปังปิ้ง ไปแล้วแต่ไม่ใช่น้ำมันที่ โอ้ เป็นน้ำข้าวด้วย แล้วนี่พาไอ้ขนมปังไปละลายความเย็นก่อน ขนมปังชุบไข่ทอด เมนูโคตรยากเลย ใส่ไข่ฟองเดียวพอไหม ใส่ไปนิดเดียวจริงๆ นะ แค่ต้องการความหอมของแม็กกี้ เมนูง่ายๆ ค่ะ เมนูง่ายๆ ประหยัดเวลา ตื่นเช้ามา ก็คืออยากมีอาหารบนโต๊ะแล้ว นี่ น้ำส้มหน่อยค่ะ จะได้สดชื่น น้ำส้มแล้วสดชื่นนะคะ โอ้ย มันไม่มีรสชาติหวาน แต่มันมีรสชาติเปรี้ยว อ๋อ เดี๋ยววันนี้ต้องออกไปซื้อกระดาษทิชชู่ นี่กระดาษซับมัน กระดาษทิชชู่หมดแล้ว เดี๋ยวเราออกไปซื้อก่อน ตอนร้อนเนี่ย พอกินอาหารเช้าเสร็จต้องรีบออกไปเลย เดี๋ยวช่วงกลางวันฝนมันจะตกแล้ววันนี้ ช่วงนี้ฝนตกนะ เขาบอกฝนจะตกยาว ไม่รู้ยาวถึงไหนแต่ว่า เราก็เอาขนมปังที่เราเตรียมเอาไว้ ชุบลงไปในไข่เลย แบบนี้ ยากไหมคะ ยากไหม ตอบหน่อย ยากไหมคะ นี่ค่ะ ขนมปังชุบไข่ทอด หรือเราจะใส่พริกไทยไปสักนิดนึง ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่เลย ไม่ มันร้อนหรือยัง โอ้ ร้อนแล้ว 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 ลองหยดไปดูสักนิดนะ ร้อนแล้วจ้า เราใส่ไปเลยนะ มองเห็นหรือเปล่าคะท่านผู้ชม นี่ ทำเองกินเองอร่อยเองค่ะ ดูเลย ดูเลย เมนูนี้แสนยาก ขนมปังชุบไข่ทอด นี่ ฝรั่งก็ไม่รู้จักว่าขนมปังชุบไข่ทอดมันคืออะไร เมนูนี้ฝรั่งงงเลยนะ ขนมปังชุบไข่ทอด คุณจะเอาขนมปังไปชุบน้ำมันทำไม ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย คุณคิดเองเหรอ อ๋อ ใช่สิ ฉันคิดเอง ใครจะมาคิดให้ฉันล่ะ สัปดาห์ไข่นะคะ วันนี้จะเป็นสัปดาห์ไข่ ใครจะกินไข่อะไรก็แล้วแต่ค่ะ จะเป็นสัปดาห์ไข่นะคะ นี่ ตื่นเช้ามาก็กินไข่กันไปก่อน ชุบให้มันหนาๆ ให้มันเนียนๆ มันจะได้ฉ่ำ ซับๆ มันจะเอาขนมปังชุบไ จริงๆ แล้วนี่ควรจะใช้ถ้วย ถ้วยเล็ก แต่มันดูอลังการดี ใส่ไปเลยค่ะ ความนิยมชมชอบนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันเลย อร่อย